สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยกันนะครับผม เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วทำไม ใช้ไม่ถึงเดือนหมดนะครับผมเกิดจากอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเป็นสกูปปี้ไอนะครับคันนี้ก็ เปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่นะครับผม ใช้ไปก็ไม่ถึงเดือนเห็นแต่เหล็กนะครับ เฉพาะหน้าฝนนะครับผมเฉพาะหน้าฝนแต่หน้าแล้งก็ไม่เป็นไรนะครับผม เกิดจากนะครับผม น้ำและทรายผสมกันนะครับ มาทำลายไอ้เจ้าแผ่นผ้าเบรกครับเวลารถเราวิ่งไปนะครับผม น้ำและทรายก็จะเด็นเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาในจานดิสนะครับผม แต่ก็เข้ามาทำลายไอ้เจ้า เนื้อผ้าเบรกตัวนี้นะครับ ตัวด้านในตรงนี้นะครับผม จะมีทรายเกาะนะครับ เวลาเราใช้งานไปนะครับผม ทรายวิ่งเข้ามามันคล้ายๆเราเอากระดาษทรายมาถู พวกไอ้เศษต่างๆนะครับผม ทำให้มัน เวลาเราไม่เบรกมันก็จะหมดเองอัตโนมัตินะครับผม เพราะว่าไอ้พวกดินทรายนะครับผม มันมาถูกับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม บางคนก็ถอดปั๊มออกนะครับ อยู่ตามบ้านนอกนะครับผมเพราะว่ามันต้องลุยดินลุย ทางที่เป็นลูกรังนะครับผม ก็ ดินก็เข้าง่ายแล้วก็หมดเร็วไม่เกิน3 วันเปลี่ยนใหม่ๆ แต่เรา ใช้ผ้าเบรก ที่มีคุณภาพต่ำก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเนื้อพวกนี้มันเป็นอ่อนๆนะครับโดนน้ำมันจะพองตัวนะครับ ถ้าเราใช้ผ้าเบรกแข็งเกินไปนะครับผมก็มีผลดีนะครับ ผ้าเบรกไม่หมดนะครับแต่ผลเสียก็คือ จานดิสนะครับจะเป็นร่องแบบนี้นะครับเป็นร่องกินลงไปลึกนะครับผม ผ้าเบรกมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับของแท้ของปลอมก็ แตกต่างกันนะครับของแท้ก็ ใช้งานได้ยาวๆแต่ว่าจานดิสของคุณจะหมดนะครับ แต่ถ้าเบรกปลอมนะครับถ้าเบรกหมดเร็ว จานดิสเราก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ไม่เป็นร่องนะครับผมก็ ไม่แปลกนะครับที่ผ้าเบรกหมดเร็วหน้าฝนนะครับผม ส่วนเป็นหน้าแล้งก็ใช้งานยาวๆนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับผ้าเบรกขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ